สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่จะมารีวิวกระทะจาก Shopee นะคะ ในราคา 159 บาท ใบนี้เลย มันจะติดกระทะไหม แล้วมันจะสุกไหม แล้วมันจะไหม้ไหม มันจะทำได้ไหม จานจะเป็น4หลุมนะคะ เทฟลอนนะคะ ซึ่งเวลาเขาแพ็คมาเขาจะแพ็คกันกระแทกมาแยกตัวกระทะกับด้ามจับ ซึ่งเห็นไหมด้ามจับจะมีด้านหลังเนี่ย จะมีน็อต2ตัว ตัวเนี้ยคือมันไม่ได้ใส่มานะทุกคน ลี่ก็เลยมาใส่น็อตแล้วก็ประกอบมันเอง ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะแข็งแรงแล้วนะคะ เตรียมตะหลิวอันเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดไข่ดาวกันค่ะ ไปดูกันว่าทอดได้ไหม กระทะแล้วนะ มันสุกไหม เอา มันเอียงๆอ่ะทุกคน เอามันจะไหลอ่ะ อ่ะได้แล้ว ได้แล้วใช่ไหม เหมือนมันเอียงๆว่ะ อ๋อ เราจะต้องวางหลุมให้มันหล่นลงมา เนี่ย ให้หลุมมันอยู่ระหว่าง ไอ้นี้ เตาขา เตาแก๊ส แล้วมันก็จะแบนๆ มันจะไม่ เนี่ยมันแบน อ่ะ แต่ดูตรงเนี้ยมันจะแบบ ดูไม่เท่ากันน่ะทุกคน นี่ได้ยัง นี่ได้นะ โอเค เดี๋ยวลองดู นี่ที่ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ยังไงลี่ก็จะใส่ลงไปที่หลุมนิดหน่อยอยู่ดี เพราะว่ากลัวติดนะคะ อุ้ย เยอะไปไหมเนี่ย เราหยิบอันนี้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจุ่มน้ำมันทาให้ทั่วทุกหลุม เพราะว่า มันเยอะเกินอ่ะทุกคน เราเอาไหลไหลไหล กระทะไหลได้ อุ้ย หล่นลงไปแล้ว อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราตอนเรา เดี๋ยวเราคงจะต้องจับกระทะในระหว่างที่เราทอดด้วย แต่จะต้องดูว่ามันติดกระทะไหม น่าจะได้แล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลี่ขออนุญาตตอกไข่ก่อนนะคะ เพราะว่าลี่ไม่มีที่ตั้งกล้องนะ ลืมไปทุกคน เปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สก่อน ไฟปานกลางแล้วกัน โอเคค่ะ ไปตอกไข่ ดูดิ ลี่ตอกไข่อะเราไม่ได้จับกระทะด้านนั้นมันจะถูกความร้อนมากกว่าเห็นปะ เราก็ต้อง อุ้ย มันเท มันเท ทุกคน มันเท ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าไม่รู้ใช้ได้ไหมนะ อ่ะ ตอนนี้วางเสมอกันแล้วนะคะ มารอกัน อุ้ย น่ากินอ่ะ ลี่ว่าลี่จะปิดฝาดีไหม ให้มันแบบ ให้ความร้อนมันสุกทั่วถึงกัน ก็ต้องใช้ฝาใหญ่หน่อย เนาะ ปิดแล้วกัน อุ้ย ไม่พอทุกคน <laughs> ไม่พอว่ะ ฝาไม่พอว่ะทุกคน อันเนี้ย ฝาซึ้ง ไม่ได้ ฝาซึ้งได้ โอเค ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน ไฟอ่อนๆ อ่ะ ลองเปิดดิ ก็น่ากินอยู่นะ หวังว่าคงไม่ติดกระทะนะ คุณแม่เราก็ทำน้ำปั่นนะคะอันนี้น้ำอะไรแม่
น้ำปั่นรวมมิตร
โอเคเรามาเปิดดูอีกทีดีกว่าโอ้ก็ยังไม่ถึง ก็ยังไข่ขาวยังไม่สุกนะฮะ ผ่านไปแล้ว2 นาที อุ้ยน่ากินอยู่ ข้างล่างไม่รู้ไหม้หรือยังอ่ะทุกคนเราจะพลิกดีไหมหรือเราจะทนดูออกเราทนดูต่อแล้วกันนะ ผ่านไปแล้วประมาณ2 นาทีกว่าๆนะคะด้านนั้นมันจะสุกก่อนอ่ะ เดี๋ยวลองใช้ ตะหลิวจิ๋ว เฮ้ยมันไม่ติดทุกคน เฮ้ยมันไม่ติดมันไม่ติด อุ้ยอุ้ยมันกระโดด <laughs> ตกใจ บ้าบอที่สุด ปิดดีกว่า เราใช้ไข่ฟองใหญ่แหละมันเลยเต็มกระทะมากทุกคนตอนนี้ได้แล้ว ปิดแก๊สเลย เราจะมาลองตักกันเลยนะฮะ เอานี้ก่อนเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยกระทะมันหงายเราเลื่อนให้มันตรงล็อกก่อนเดี๋ยวอดกินนะคะ นี่อุ้ยไข่ขาวยังเป็นวุ้นอยู่เลยอ่ะนี่ให้ดู สีพื้นด้านหลังก็ถือว่าไม่ไหม้นะทุกคน ถือว่าไม่ไหม้นะอุ้ยเห็นไหมขอบมันก็หลุดออกมาด้วย นี่สีนี้เลยนะก็ถือว่าไม่ไหม้นะแตะไข่ขาวอันนี้สุกแล้วอันนี้ก็สุก โอเคเลย เดี๋ยวเราตักฟองไหนก่อนดีอะเราชอบกินแบบ ยางมะตูมนิดๆแต่ไม่ถึงกับเหลวงั้นเอาอันนี้อันไหนดีเนาะอันนี้แล้วกันเอาไกลๆอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่น นี่นะคะได้แล้ว ไม่ติดเลยทุกคนไม่ติดกระทะเลยแต่ว่ารีดใส่น้ำมันด้วยนั่นแหละแต่ว่าใส่น้อยๆนะเพราะว่าอยากจะเซฟกระทะให้มันอยู่กับเรานานๆเราก็ได้ไข่ดาวของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆสีสวย แล้วก็เนื้อสวยไหนยังไม่เห็นไข่แล้วเราจะทานไข่ให้ดู เราใช้ซอสของทาคุมิเหยาะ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 อุ้ยน่ากินมากอ่ะ ดูดิ น่ากิน เจาะไข่แดง ปุ้งอ้าว <laughs> เราก็จะหั่นอุ้ยดูดิมันเป็นนี่มันเป็นน้ำเลยนะ ข้างล่างสุกข้างบนแบบว่าเป็นแบบไข่แบบมีเดียมแรนะคะทุกคน <laughs> ไข่แบบมีเดียมแรนะ เฮ้ยเราชอบอ่ะไข่ดาวหนังกรอบแล้วน้ำมันน้อย เฮ้ยโอเคนะเหมือนไข่ดาวที่ร้านอาหารแบบเวลาเราไปกินอาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างนี้ มันก็คือไข่ดาวทุกคน ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอุตส่าห์จัดหน้ามาอีกรอบหนึ่งอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe กันกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย